เอาแล้วนะทุกคน ฮัลโหล สวัสดีครับ วันนี้พบกับ BNBhero อย่างแน่น คือมีคนแบบว่าให้ผมลองรวมรายได้ใช่ไหม แต่ช่วงคลิปนี้ไม่ใช่การลงทุน แล้วก็บอกเลยว่าให้หนีไปซะ ตอนนี้เด็ก dev นี่กำลังสร้างความชิบหายให้กับเกมนี้อยู่นะ จะสอนเล่นเกมก่อนหรือจะบอกถึงความชิบหายก่อนดี คือเกมนี้ dev มันชอบแอบปรับอะไรแบบว่า ปรับเพิ่มค่าอัพเวลบ้าง ปรับนู่นปรับนี่เดี๋ยวเพิ่ม tax ตอนแรก tax ผมอยู่ที่ หกเปอร์เซ็นต์ เพิ่มไปสิบแล้ว ดูมันดูมันทำ จะเรื่องไหนก่อนดี เอาเป็นว่าไม่แนะนำการลงทุนแล้วก็ไม่แนะนำให้เล่นด้วย ถ้าไม่อยากชิบหาย เอาวิธีการเล่นคร่าวๆก่อนแล้วกันนะ เข้ามาปุ๊บ ไม่เอาดีกว่า เออเอาเข้ามาปุ๊บเราต้องซื้ออันนี้นะ บี เอ็น บี อันนี้กด buy ปุ๊บ มันก็จะเข้าไปหน้า Pancake Swap ให้ก็ใช้เหรียญ บี เอ็น บี swap มาเป็นเหรียญ bnbh ก็ค่าตัวฮีโร่ค่าสุ่มตัวหนึ่งก็ตอนนี้ต้องดูที่เว็บนี้ เก้าสิบเอ็ด bnbh เว็บชื่อ Toon k l o s ที่คนไทยคนทำเลยนะ .in .th อ่ะสมมติเราแลกได้ bnbh มาแล้วปุ๊บแล้วก็เข้ามาที่ My Hero ถ้าเกิดตังเราพออ่ะ เมื่อกี้ใช้เท่าไหร่ เก้าสิบกว่าใช่ไหม ก็จะกดตรงนี้ได้ แล้วก็ต้องรอมันมาอีกครึ่งวันอ่ะ สิบสองชั่วโมงถึงจะถึงเราจะกดเล่นได้ เหรียญ bnbh เท่าไหร่ตอนนี้ บอกเลยว่าเห็นกราฟแล้วจะ เห็นกราฟแล้วบอกเลยว่าหนีไปซะ อย่าเข้ามาเด็ดขาด โคตรเจ็บปวดอะบอกเลย หกสิบเอ็ดครับผม เมื่อกี้ใช้อะไร ใช้เก้าสิบเอ็ดใช่ไหม ใช้ ใช้ เก้าสิบเอ็ดจุดแปดหนึ่ง เหรียญ เก้าสิบเอ็ดจุดแปดหนึ่งหรือแปดสามวะ เออ แปดหนึ่ง ผมต้องแข่งกับเวลาครับ เพราะตอนนี้ยอด reward pool แม่งลดลงเรื่อยๆ เนี่ยใช้ค่าสุ่มประมาณ ห้าพันหกร้อย ดูดูกราฟดิ กราฟแบบว่าวันนี้เลยนะ สดๆเลยนะ ดูกราฟ ดูกราฟ ช่วงนี้เป็นว่าช่วงหนีหนีตายครับบอกเลย คือ dev แม่งอยู่ๆมันก็ปรับอะ <coughs> ปรับเพิ่ม tax อะปรับบอสใหม่มาก็จริงแต่ว่าแบบ อย่าเพิ่งไปสนเลย ไม่ต้องสนใจบอสใหม่ตอนนี้มีเรื่องที่สำคัญกว่านั้น reward pool หมายถึงว่ากระป๋องตังค์ที่ทุกคนจ่ายภาษีเข้าเกมนี้จ่ายออกอะไรแบบนี้ก็รวมกันเป็น เป็นยอดไว้สำหรับแจกให้ผู้เล่นอะแจกรางวัลให้ผู้เล่นอะก็คือเหรียญที่ผมได้มานี่แหละ ก็คือแจกจากจากกองนี้ คือตอนเนี้ย reward pool มันลดลงจากเป็นหมื่นอะเหลือแค่หกพันสามเนี่ย เนี่ยดูลดลงเรื่อยๆดูดิ คือผมจะพาแท็กอะนะ มันจะเหลือศูนย์แล้วนะเนี่ย คือน่ากลัวมากอะ จะแตกไม่แตกไม่รู้เกมเนี้ย ยอดรายได้เนี่ยคือผมยังเล่นไม่ เล่นไม่ครบสิบสองวันนะ แต่ผมผมว่ารีบเบิกมาก่อนดีกว่าจะไม่ได้อะไรเลย <coughs> ยอดรายได้ดูดิ ได้วันละสองร้อยบางวันได้แปดสิบเพราะว่าถ้าเรา level up ปุ๊บอะ เราจะเสียตังค่า level up ด้วยประมาณสามร้อยเนี่ยสามสี่ร้อยแล้วแต่รางวัลที่เราได้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ของรางวัลที่เราได้ เนี่ยวันก็ได้ห้าร้อยวันก็ได้เจ็ดร้อยบางวัน ไม่ได้บางวันมีเนี่ย บางวันแม่งแพ้ไงได้น้อย ลบไปวันนี้หาข้อมูลไม่เจอ เนี่ยวันก็ได้หกร้อยหกร้อยสองร้อยวันเมื่อวานติดลบสิบสองบาท เนี่ยตอนนี้บอกว่ายับมากเกมนี้ ดูสิเสียค่า level up ฮีโร่ไปประมาณพันห้า ก็คือเติมเมื่อกี้ไป ห้าพันห้าพอเสียค่าอัพฮีโร่อีกไปพันประมาณพันห้าค่าแก๊สอีกค่าเล่นเกมต่อวันนะ ไม่ใช่ต่อวัน อันนี้คือเล่นทั้งหมดเลย ต่อสู้ครั้งหนึ่งก็เสียค่าแก๊สประมาณยี่สิบบาทอะ เนี่ยต่อสู้กี่ครั้งไปเนี่ย ผม ผมสู้มากี่ครั้งแล้วไม่รู้จำไม่ได้ น่าจะหลายวันอยู่ เนี่ยเสียประมาณเจ็ดร้อยแล้ว รวมกันก็เป็นสองพันกว่าแล้ว เนี่ยแค่ค่าเล่นอย่างเดียวนะ คือแบบมีแต่จ่ายรายจ่ายล้วนๆเลยเกมเนี้ย แล้ว reward pool แม่ง ดูดิลดลงแบบลดแบบพุบๆๆเลยอะทุกคนแม่งเทกระจาดแล้วว่าตอนเนี้ย เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะสู้อีกรอบนึงแล้วก็เทกระจาดแล้วกัน วิธีการพอสมมติเราได้มาแล้วปุ๊บนะสู้เลย ไฟโดกดไฟปุ๊บแล้วก็เลือกตัวที่เราจะสู้ด้วย เนี่ยก็มีเปอร์เซ็นต์บอกว่าชนะเท่าไหร่ ยิ่งตัวเปอร์เซ็นต์เยอะเราก็จะได้ตังค์น้อยลงเนี่ยได้ตังค์ เท่านี้เท่านี้แล้วก็ค่า speed ยิ่งเยอะก็จะได้ค่าอันนี้มากขึ้น ถ้าเกิดเกาะเราเยอะเราจะโดน เวลาเราชนะเราจะเสียเลือดน้อยลง ก็ใช้เลือดสองร้อยในการต่อสู้ เนี่ย fight สองร้อยแล้วมันจะมีบอสด้วย บอสใหม่ใช้เลือดห้าร้อย บอสเก่าใช้เลือดสี่ร้อยเนี่ยโอกาสชนะบอสสามสิบสามเปอร์เซ็นต์แต่ว่าอย่าไปตีเลยตีตัวธรรมดาพอ ก็ตีเลยปึ๊บ ในถุนแล้วเลิกเลยเกมนี้ <laughs> ดูนี่ผมไปดูในกลุ่มนะ มันก็สมควรโดนฝัดอะแม่งปรับขนาดนี้ ปรับแบบว่าอยู่จะปรับจะปรับแม่งก็ปรับเลยอะไม่สนอะไรเลยเห็นปะ ก็คือมันจะลด ก็คือเราสมมุติเราจะถอนใช่ไหมเรากดเคลมได้สองวันใช่ไหมสองวันแล้วบวกอีก บวกอีกสิบวันเพื่อจะเอาออกแบบค่าธรรมเนียมศูนย์ใช่ไหมถ้าเราเอาออกก่อนมันก็จะ เสียค่าแท็ก เดี๋ยวแป๊บนึงนะ โคตรเจ็บปวดอะ หนีได้หนีตาย ไม่รู้ว่า game จะฟื้นเมื่อไหร่นะ แต่ผมขอ จับเงินไว้สักนิดหนึ่งก็ยังดีว่ะ ก็คือถ้าเราถ้าเราสู้แพ้นี่ไม่ได้อะไรอะไรเลยนะ <laughs> มีแต่เสียกับเสีย อันนี้ผมติด ผมมี taser ก็เลยต้องเสียเวลากดที่ taser ด้วย อ่ะ น่ะรอไฟโคตรนานอะ รอไป โอ้ยดูดิรถแบบนี่มันงานเทกระจาดแล้วเนี่ย จากเป็นหมื่นเนี่ยลบสี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์เนี่ยครึ่งหนึ่งแล้วอะ อ่ะดูรายได้ตรงนี้ก็ได้เนี่ยรายได้สุทธิเนี่ยเนี่ย reward ค่ากงค่าแก๊สค่าเลเวลเนี่ยตอนนี้ผมได้ ลงไปประมาณ เก้าพัน ถึงหมื่นหนึ่งอัพตีสักหมื่นหนึ่งอะ บี เอ็น บี ทู ไทยบาทก็ได้ ตอนนี้ผมมีเมื่อกี้ นี่ตอนนี้มี สี่พัน แล้ว คือผมจะเอา สี่พัน นี้ออกมาให้ได้ ก่อนที่มันจะ ไม่เหลืออะไรเลยดูดิแม่งลดพวบพวบพวบนี่มันงานเทกระจาดชัดๆหนีไปซะแม่งสู้นานชิบหาย โหวะนะ อันนี้เมื่อห้าสิบเอ็ดนาทีแล้วเหลือ เก้าพัน นะ ดูดู คือปรับน่าเกลียดเกินอ่ะปรับอยู่ๆก็ปรับก็ปรับเลยแบบ ไม่สนอะไรเลยดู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 ปรับปุ๊บมีคนมาปุ๊บล่วงพึบอย่างนี้เลย นี่แม่งงานหนีตายชัด เดฟแม่งทำ game ตัวเองเจ๊งชัดๆอ่ะ อยู่ดีไม่ว่าดี สู้เสร็จอย่างเนี้ยนานชิบหาย ยัง <laughs> ตอนนี้คนแบบว่าอวยพรเดฟกันเป็นแถวนี่ไงปรับล่าสุด ค่า level up hero ตอนแรก เสีย สิบเปอร์เซ็นต์ นะแล้วสักพักก็ปรับเป็น ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ กับรางวัลที่เราได้ แล้วก็ปรับใหม่แล้ววันนี้ล่าสุดเลยเนี่ยปรับเป็น ยี่สิบ ยี่สิบห้า สามสิบ ตามเลเวลดูดิปรับโคตรทุเรศอ่ะ เนี่ยของเก่าสองวันเสร็จแล้ว unlock อีกสิบวัน เพื่อเพื่อหลีกเลี่ยงภาษีไหมปรับใหม่เป็นสองวันเสร็จแล้วก็เป็นอีกสิบห้าวันเพื่อหลีกเลี่ยงหลีกเลี่ยงภาษี สามสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ โคตรน่าเกลียดอ่ะ คือ เห็นแล้วแบบว่าเจ็บปวดมากๆขอตอนนี้ขอกำเงินออกมาก่อนก่อนที่มันจะ อ่ะสู้เสร็จแล้ว ชนะไหม แพ้เวลาเราแพ้เราไม่ได้อะไรเลยด้วย ถ้าสมมติถ้าชนะตรงนี้ เราก็ต้องมาอัพเวลนะถ้าไม่อัพเวลก็สู้คนนี้ไม่ได้ วันหนึ่ง เอช พี ยี่สิบสี่ชั่วโมง เอช พี จะรีเต็มเต็ม สองพัน ผมจะแหกแท็กเลยนะ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ยไม่สนละเสียเลยแล้วกัน ไม่ไหวจริงๆว่ะไม่ไหวจะเคลียร์ เกินไปอ่ะ ขอกำหมัดนิดนึง เท่าไหร่วะ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ก็ประมาณสักสามร้อย จาก สี่พัน อะ เท่าไหร่วะ น่าจะเยอะอยู่แหละ แต่ แต่ดีกว่าไม่ได้เลยเลย ผมไม่รู้ว่ามันจะอยู่รอดหรือเปล่าไง บอกเลยว่าคลิปนี้ไม่ใช่แนะนำการลงทุน แล้วก็แนะนำให้หนีไปด้วย นี่ผมเติมมาค่าเวลอัพนี่ไม่พอนะเนี่ย เพราะว่าซื้อไอ้นี่มาตอน bnbh แล้วราคาประมาณร้อยกว่า ตอนนี้แม่งเหลือ เหลืออะไรเนี่ย เหลือ เหลือหกสิบเอ็ดบาทอะ ตอนแรกมันประมาณร้อยสี่สิบอะ ผมซื้อมาประมาณร้อยสี่สิบอะ เนี่ยแม่งเหลือหกสิบเอ็ดบาท แล้วก็ต้องมาเสียค่าอัพมาก มากขึ้นอีกอะ โหโคตรอะ สุดจัดอะ สุดกว่าเกมนี้ไม่มีอีกแล้ว เนี่ยผมรวมรายได้ไว้ ตอนแรกว่าสิบ จะสิบสองมาแล้วมาทำคลิปทีเดียว ไม่ ไม่รอแล้ว รอไม่ได้นะ ก่อนที่ reward pool ดูดิ เหลือสี่พันแล้วอะ เจ๊งปะล่ะ เจ๊งปะล่ะ คือผมไม่ได้ฝัดนะ ผมก็ต้องเล่นต่อแหละ เพราะว่ายังไม่คืนทุนเลย ลบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ย pending นานชิบหาย รอไป รอต่อไป ผ่าแท็กไปเลย ไม่สนละ คือ สิบสี่ก็สิบสี่เถอะวะ เคม pending นานมาก เอ้า ไหนดูในตลาดดิ โอ้โห เมื่อวานอะนี่คนปล่อยขายเต็มเลยนะ เหมือนแบบงานเทกระจาดเลย เมื่อวานมี มีประมาณร้อยยี่สิบหน้า สงสัยแบบคนปล่อยขายเรียบอะ งานเทกระจาดเลยอะ คุณดูดิ เหลือตัวเท่าไหร่เนี่ย ตัวละ อ่ะ เรียงจากราคาต่ำสุดแล้วกัน ไม่งานเทกระจาดชัดๆอะ อันนี้ราคาต่ำสุดอยู่ที่ หนึ่งจุดหก บี เอ็น บี โคตรถูกอะ โคตรงานเทกระจาดอะ ผมแบบว่าไม่รู้ว่าเกมนี้มัน มันเสี่ยงเกินไปแล้ว นี่มันเสร็จอย่างวะเนี่ย นานชิบหาย เคม reward อ่ะ เปลี่ยนเพลงละ เอ้ย ไม่ใช่เปลี่ยนเพลง เปลี่ยนนี้มันจะได้เห็นไมต้ามาร์ท อันเนี้ยได้มาแล้ว โห ตอนแรก น่ากลัวเกินไปว่ะ คือผมว่า reward มัน ดูดีเหลือ สามพันแปดร้อย แล้วอะ เนี่ย ดูเอียงหัว แตก มีแตก งานนี้มีแตกบอกเลย เหลือสามพันแปดแล้วเดี๋ยวดูในกลุ่มดิ คือผมกำเงินออกมาแล้วไม่ไหวแล้วอะ ถ้ามึงจะงานเทกระจายขนาดนี้ ไม่ไหวแล้ว คือผมไม่ได้แอนตี้เกมนี้นะ แต่ว่า มันต้องเอาทะ <laughs> มันต้องแบบว่าเอาออกมาสักนิดนึงก่อน อย่างน้อยก็ได้กำไรมาครึ่งนึงแล้ว มีแต่คนด่า มีมีแต่คนสรรเสริญเห็นไหม ก็ใครคิดจะลงทุนก็ศึกษาดีๆนะ บอกเลยว่า หนีไปซะ คอมเมนต์สรรเสริญเพียบ พาแท็กเลยไม่สนแล้ว ออกก่อน ออกมาดูด้านราวก่อน จะเล่นต่อหรือเปล่านี่ต้องขอดูอีกทีนะ เหลือสามพันแล้ว ถ้าเหลือศูนย์นี่คือเรียบร้อยนะ มีโอกาสเกมเกมพังเลยนะ คือผมเอาเอาเอาขาออกมาครึ่งก้าวแล้ว เมื่อกี้มีเท่าไหร่วะจำไม่ได้ เออ มันดูย้อนหลังได้ไหม claim reward ได้มาเท่าไหร่วะ มีบอก history ไหมตอนแรกผมเหลือในนี้จำไม่ได้ว่า <coughs> เหลือประมาณ ศูนย์จุดสี่ ศูนย์จุดสาม นี่แหละ โอเค อย่างน้อยก็ เอาออกมาได้นิดนึงก็ยังดี ก่อนที่มันจะ <laughs> สูญสิ้น เอาเป็นว่าก็วันนี้ไม่น่ามีอะไร คงไม่สอนเล่นนะ เพราะว่าแนะนำให้หนีไปดีกว่านะ เพราะว่าดูจากงานเทกระจาดแล้ว ความบรรลัยใกล้แล้ว ใครยังไม่เคลม อย่าลืมเช็ค โอ้โหแบบเกมยังไม่ถึงครึ่งครึ่งเดือนเลย แค่สิบวัน สิบ สิบวันถึงวะ สิบวันพอดีเป๊ะ reward pool นี่จะหมดจะแตกแล้วอะ นิดหน่อยก็เอาเนี่ย ถอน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  หนึ่งนาทีก่อนเนี่ย โอ้โห ถอนรัวๆ นี่ บอกได้คำเดียวว่ามีแตกหัก คือยังไงดีเนี่ย อ่ะช่างมันเถอะ เอาเป็นว่าไม่แนะนำเกมนี้เลยแล้วกันนะ เจ๊งก็เจ๊งแค่ประมาณห้าพัน ห้าพัน ห้าหกพัน ผมเจ๊งไปประมาณห้าหกพันแหละ เพราะผมเติมไปประมาณเก้าพันถึงหมื่นหนึ่งค่าเล่นด้วย เก้าหมื่น อาจจะหมื่นนิดๆด้วยซ้ำ ได้คืนมาสี่ สี่พัน ก็ ก็ดีกว่าไม่ได้อะไรกลับมา เหลือ สองพันเก้าร้อย แล้ว รอดูดิมันจะแตกไหม รอดูวันนี้ดิมันจะแตกไหมวันนี้ อ่ะ โอเค แตกไม่แตกก็รอดูพรุ่งนี้แล้วกันนะ โอเคนะจ๊ะ ดีนะไม่เล่นสองตัวนี่เล่นแค่ตัวเดียว ไหนดูตลาดใหม่สิ แตกยัง คนวางขายตัวเพียบเลย งานเทกระจาดของแท้แน่นอน โอเค เดี๋ยวมีอีกเกมหนึ่งที่ผมต้องรีวิว ยังไม่ได้ทำเลย เกมนี้ เกมนี้ เกม เกมต่อไป โอเคนะ